สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านครับแล้วก็ขอสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมี power amp นะครับเข้ามาใหม่อยู่หนึ่งแท่นนะครับเป็น power amp สี่ channel นะครับ switching นะครับ สวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับนั่นก็คือแบรนด์ AUDIO JOCKEY นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น เอ เจ ดี นะครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สี่นะครับสำหรับตัวนี้สำหรับ Power Amp สี่ Channel นะครับภาคจ่ายไฟเป็นระบบ Switching นะครับสวยๆนะครับใช้งานปกตินะครับสำหรับท่านไหนที่สายเคลื่อนที่เร็วนะครับขับเสียงเบสได้ขับเสียงกลางได้สบายๆนะครับใน Power Amp แท่นเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp class D นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับภาคจ่ายไฟเป็นระบบ Switching นะครับตัวนี้ขนาด สอง ยู นะครับใช้งานปกตินะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ ในส่วนของกำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับคูณ สี่ ที่ แปด โอห์มนะครับเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับแล้วก็ตัว สี่ โอห์มนะครับตัวนี้ สองพันสามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับคูณ สี่ ที่ สี่ โอห์มนะครับในส่วนของ สอง โอห์มบ้างนะครับตัวนี้ สองพันแปดร้อย ที่ สอง โอห์มนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp Switching นะครับเบาๆนะครับ class D นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้แท่นละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับ Power Amp AUDIO JOCKEY แท่นนี้นะครับ เอ เจ ดี นะครับ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์สี่ นะครับตัวนี้นะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับตัวนี้สติกเกอร์ยังอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับและก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ AUDIO JOCKEY นะครับสวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ช่วงบ่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ